สามล้อบรรทุกนะคะ นี่ค่ะ มีหลังคาด้วยค่ะ นี่นะคะสามล้อบรรทุกมีหลังคาจ้า มีสองขนาดนะคะสามล้อบรรทุกนะคะ อันนี้ขนาดเล็กค่ะ ขนาดเล็ก อันนั้นขนาดใหญ่นะคะ ขนาดใหญ่นะคะ ราคาอยู่ที่30,000กว่าบาท 40,000กว่าบาทนะคะ 30,000กว่า 40,000กว่า สามารถโทรมาถามได้นะคะ รายละเอียดหรือทัก ID LINE ได้เลยนะคะ ทัก ID LINE ได้ค่ะ นี่ค่ะ มีสองขนาด ตัวนี้จะเป็นสี่ล้อค่ะ เป็นสี่ล้อ สี่ล้อนะคะ นี่ค่ะ สี่ล้อ สี่ล้อเรามีสามไซส์นะคะ สี่ล้อมีสามไซส์สามแบบนะคะ นี่ค่ะ ราคา30,000กว่า 40,000กว่านะคะ 40,000กว่าก็คือจะเป็น5-6ที่นั่งนะคะ อันนี้สามล้อจ้า นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นไซส์ใหญ่ทั้งนั้นเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ที่โชว์อยู่ตอนนี้จะเป็นไซส์ใหญ่ๆค่ะ โอเคค่ะ รถบรรทุก วิ่งค้าขายได้นะคะ เป็นสามล้อบรรทุกค่ะ นี่นะคะ แบบนี้เลย ใส่ของบรรทุกได้ค่ะ ถ้าเป็นรุ่นนี้จะมีหลังคานะคะ ถ้าใหญ่ขึ้นมาหน่อยก็จะมีหลังคาเนาะ ถ้ามีหลังคาก็ ตัวจะใหญ่คันจะใหญ่กว่านะคะ ตัวจะใหญ่คันจะใหญ่กว่านะคะ แบบนี้ มีหลังคาได้ค่ะ ฝนจะตกเราก็ไม่กลัวนะคะ เพราะว่ามีหลังคาแล้ว นี่ค่ะ จ้า มีหลังคานะคะ จ้า ขนของได้เยอะเลยจ้า นี่ค่ะ ขน พืชไร่ได้เลยนะคะ นี่ค่ะ แค่นี้ค่ะ สามล้อไฟฟ้า มีหลังคามาจากโรงงานนะคะ ตัวนี้เป็นสามล้อสองตอน ด้านหลังแปลงเป็นกระบะได้ค่ะ ตัวนี้เป็นหลังคาโครงมาจากโรงงานเลยนะคะ สวยงามสวยหรูดูแพงนะคะ นี่นะคะ สวยหรูดูแพงเลยค่ะ ตัวนี้ เป็นสามล้อไฟฟ้าแปลงเป็นกระบะได้ค่ะ สวยหรูดูแพงค่ะ นี่ค่ะ สวยมากๆเลยนี่ค่ะ